On the way JS ร้อย อี พี สอง วันนี้ เราจะพาทุกคนเที่ยวกรุงเทพฉบับ One day trip ตะลุยเกาะรัตนโกสินทร์จุดเช็คอินสุดชิคใจกลางเมือง เที่ยวได้แบบไม่ต้องง้อรถ เปิดประเดิมด้วยที่แรก ขอพาเพื่อนๆมาฝากท้องยามเช้าที่ออนล็อกหยุ่น การเดินทางแสนง่าย เพียงแค่นั่ง เอ็ม อาร์ ที สถานีใกล้บ้าน มาลงสถานีสามยอดสำหรับคนที่มาโดยรถประจำทาง ให้ลงป้าย เอ็ม อาร์ ที สามยอด โดยรถที่จะผ่านจะมีทั้งหมด เก้า สายด้วยกันตามนี้ค่ะ พอถึงสถานีแล้วมองหาทางออกประตูที่ สาม จะเจอป้ายบอกทางไปออนล็อกหยุ่น ร้านอาหารเช้าเก่าแก่ย่านพระนคร เห็นหน้าตาอาหารเช้าเรียบง่ายแบบนี้บอกเลยว่าความอร่อยไม่ธรรมดานะคะ อิ่มท้องกันแล้วก็ลุยกันต่อ ข้ามทางม้าลายเดินต่อไปประมาณ ห้า นาที เราก็จะถึงวัดสุทัศน์เทพวราราม จุดเด่นของที่นี่คือพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ที่สำคัญอย่าลืมไปไหว้ขอพรกับพระกิ่งใหญ่กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดเช็คอินยอดฮิตที่ไม่ว่าใครที่นึกถึงวัดสุทัศน์ต้องนึกถึงเสาชิงช้า ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าวัด ได้แชร์ภาพสวยๆเป็นลงโซเชียลแบบปังๆ ไปต่อกันที่สถานีสนามชัย ห่างจากสถานีสามยอดเพียงแค่หนึ่งสถานี ออกจากสถานีแล้วให้เดินออกประตูที่หนึ่งขึ้นมาก็จะพบกับจุดเช็คอินสุดชิคอย่างมิวเซียมสยาม อากาศร้อนๆแบบนี้ แวะดื่มชากาแฟดับร้อนก่อนได้นะคะ เดินต่อจากมิวเซียมสยามไปแค่ สี่ นาที เราก็จะถึงวัดโพธิ์หรือวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ช่วงนี้จะมีคนหนาแน่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการเข้าไปกราบสักการะพระนอน พระพุทธรูปปรางโปรดอสุรินทราหูที่วิหารพระพุทธไสยา ห่างกันไม่ใกล้ไม่ไกล ข้างๆคือวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดหลวงสำคัญในพระราชพิธีต่างๆ ที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ไฮไลท์ของที่นี่คือพระแก้วมรกตพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย หากใครยังเที่ยวไม่จุใจ แนะนำให้มาที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นิทรรศการประวัติศาสตร์ไทย ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์ศูนย์การเรียนรู้ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านบนของนิทรรศน์จะพบกับสกายคาเฟ่ชมทัศนียภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามารถมองเห็นภูเขาทอง และโลหะปราสาทวัดราชนัดดา On the way JS ร้อย อี พี หน้าจะพาทุกคนไปที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ